สวัสดีครับสวัสดีครับผมตี Thundersuperbike นะครับวันนี้นะครับพี่ตีจะพาทุกท่านครับมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า BENELLI TRK502 นะครับปี 2017 คันนี้กันครับ รถคันนี้ครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถใช้มือเดียวนะครับเจ้าของคนเดียวนะครับเลขไมล์เนี่ยวิ่งมาน้อยครับไม่เยอะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ตีพาไปชมว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่ครับไปชมกันเลยครับมา รถคันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมา 21,136 กิโลเมตรแท้ครับเราการันตีเลขไมล์แท้ทุกคัน เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับ นี่ครับปลอกแฮนด์เดิมมือเบรกมือคลัตช์เดิมๆนะครับคันนี้ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับนี่บาร์จับ GPS นะครับลายคาร์บอนสวยงามนะครับมือเบรกครับไม่มีคดไม่มีงอนะฮะนี่สีเดิมโรงงานทั้งคันเลย นี่ครับโอ้โห เบาะนั่งเดิมสวยนะครับนี่ครับมีรอยเพียงเล็กน้อยนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็เบาะซ้อนด้วยเช่นกันครับสวยมาก นะครับคันนี้มาพร้อมกับปี๊บด้านข้างแต่งอลูมิเนียมนะครับพร้อมขายึดเลยนะครับตรงรุ่นนะครับ3ใบนี่นะครับ และส่วนด้านหน้าครับนี่ กาดไฟหน้านะครับกาดไฟหน้าแต่งนะครับสำหรับ TRK ตรงรุ่นเลยนะครับ ไฟสปอตไลท์คู่หน้าครับ <coughs> มีมาให้ถึง2ชุดเลยนะครับนี่ฮะจานเบรกหน้าหลังนะครับขอไปครับยางหน้าหลังนะครับใหม่ๆเต็มๆเลยนะครับจากนี่ครับโอ้โห จานเบรกด้านหน้าครับดูครับเป็นแค่รอยนะครับไม่เป็นร่องนะครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับไม่มีรอยเลยนะฮะคาลิปเปอร์หน้าเดิมๆนะครับ นี่ครับ หม้อน้ำเดิมสวยนะครับคอท่อด้านหน้าครับ หน้าเครื่องแห้งๆใสๆนะฮะคันนี้ นี่คันนี้มี crash bar มาให้ด้วย นะครับ แข้งเครื่องฝั่งขวาครับ สวยๆครับไม่มีรอยล้มแปะเลยนะฮะนี่แล้วคันนี้ครับเป็นท่อเดิม นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อเดิมกันเลยครับ นี่เป็นไงบ้างโอ้โห สวิงอาร์มเดิมสวยครับนี่เห็นไหมครับ จานเบรกด้านหลังนะครับเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นี่ครับ บั้นท้ายเดิมสวยนะครับ ศูนย์ตรงแน่นอนครับนี่ไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะฮะ ในส่วนของฝั่งซ้ายครับ นี่ โซ่เตอร์เดิมๆนะครับสวิงอาร์มเดิมสวย พักเท้าแต่งนะครับนี่พักเท้าแต่งอันนี้มีตีนเป็ดด้านล่างแต่งด้วยนะครับแล้วก็แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับ ไม่มีรอยล้มแปะนะฮะ นี่ครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายสวยเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็จานเบรกด้านหน้าครับเป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวย รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้นะครับอยู่ที่ 80% นะครับส่วนละเอียดตัวรถนะครับเงินดาวเงินผ่อนก็อยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจรีบแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะฮะ สุดท้ายนี้ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับพี่ตีขอฝากทุกท่านนะครับเข้าไปกดติดตามนะครับฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thundersuperbike ของเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ